สวัสดีค่ะ อันนี้ติมมาอยู่ที่ ตลาดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเรียกตลาดต้นลำไยนะคะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ติมมาซื้อได้ นะคะ นะคะ บรรยากาศ ตลาดต้นลำไยหรือตลาดวโรรสนะคะเนาะ นะคะ ติมอยู่บนสะพานนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวติ๋มจะเอาตรงนี้ให้ดูนะคะนะโอ้สะท้อนแสงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ติ๋มอยู่ด้านบนเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ทุกคนเคยมาก็คงรู้นะคะเนาะเป็นตลาดดอกไม้นะคะเนาะ ทางเหนือก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นตลาด ต้นลำไยนะคะเนาะ ติ๋มก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้เป็น พวงมาลัยนะคะเนาะด้านล่างนะคะ บรรยากาศอันนี้คือเข้าเมืองค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ตรงนี้เข้าเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ มันเหมือนตลาดดอกไม้ค่ะ เหมือนแถวๆกรุงเทพคลองเตยนะคะเนาะ นะคะ มาที่นี่ก็จะได้ทุกอย่างจ้ะทุกคนจ๋า ก็มันจะเชื่อมโยงไปถึงตลาดวโรรสนะจ๊ะเนาะ ให้ดูไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าจิ๋มเดินนะคะเนาะ นะคะ เอาให้ดูนะคะเนาะ นะคะ มันก็ยาวไปโน่นนะคะทุกคนจ๋า นะคะ นี่ เพราะว่าติ๋มเดินขึ้นตรงนู้นนะคะเนาะจะเอาให้ดูนี่ค่ะติ๋มเดินลงมาฝั่งนี้นะคะเนาะ นี่อีกฝั่งแรกๆที่ติ๋มถ่ายนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ มันสะท้อนแสงเนาะค่ะเนาะติ๋มขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ไปด้านในนู้นคือตลาดวโรรสจ้ะทุกคนจ๋าเก็บภาพบรรยากาศเชียงใหม่นะคะ ก็มีนะไม่มีคนมาเที่ยวอยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะนะคะเนาะ นี่ค่ะนี่มันจะประมาณนี้นะคะแล้วติ๋มก็จะเอาให้ดู แม่น้ำค่ะ ตรงนี้สะพาน เดินข้ามได้จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้คือสะพาน นั่นค่ะ คือสะพานนครพิงค์เนาะค่ะเนาะ เขาเรียกนะคะ อะค่ะ ที่ติ๋มเคยถ่าย เคยลงไปแล้วนะคะเนาะเป็นศาลากลางเป็น ที่มีเสาธงเนาะนะคะเป็น ของรัฐเนาะค่ะเนาะ อะค่ะ ให้ดูบรรยากาศของเชียงใหม่เรา ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ค่ะ ค่ะฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะทุกคนจ๋า ร้านอาหารแม่น้ำปิง นะคะเนาะ แต่จิมเดินให้ดู เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อนะคะเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ชื่อสะพานนะคะเนาะ จันสมอ นี่นะคะก็จะมีเดินข้ามนะคะเนาะข้ามไม่ต้องไปเดินไกลนะคะเนาะ นะคะ สวยค่ะอันนี้เพิ่งทำเสร็จ ไม่นานนี่เองค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะไม่นานค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะเนาะสะท้อนแสงหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ตรงนู้นคือร้านอาหารค่ะทุกคน นี่นะคะร้านอาหาร ก็จะตลอดแนวทางไปถึงนู้นนะคะตรง นู้นค่ะ เห็นเรือไหมคะทุกคนจ๋าสะท้อนแสง แต่จิมจะซูม เรือให้ดูแล้วค่ะเนาะ เรือใหญ่นะคะเนาะ นั่นคือเป็น คล้ายๆร้านอาหารค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากจะนั่งเรือกินข้าวตามแม่น้ำปิงเนาะค่ะเนาะก็จะมีค่าบริการด้วยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ของเชียงใหม่เรา ได้มาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ดูเนาะค่ะเนาะ วันนี้แดดร้อนจัดมากทุกคนจ๋า อ่ะจิมขอกลับมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง ค่ะ บรรยากาศนะคะเนาะ ก็จะมีภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเป็นอันนี้ภาษาพม่าแล้วค่ะเนาะ ที่ใครมาแล้วก็ให้รักษาความสะอาดนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เอาให้ดูนะคะเนาะ จิมวันนี้มือเป็นอะไรไม่รู้ค่ะนิ่งไม่นิ่งเลยนะคะเนาะอันนี้เป็นร้านอาหาร นี่กำลังทำใหม่นะคะทุกคนจ๋า เนี่ยนะคะ โอเคนะคะเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเนาะที่เข้ามารับชมนะคะเนาะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะก็